ว่ากันว่าที่เมืองคลูช ประเทศโรมาเนีย มีป่าแห่งหนึ่งที่ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ตอนกลางคืน HoiaBaciuForest หรือที่คนท้องถิ่นเรียกว่า สามเหลี่ยมต้องคำสาปแห่ง Transylvania ต้นไม้ในนั้นบิดงอเหมือนถูกบังคับให้เติบโตผิดทาง อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ดับวูบ และหลายคนบอกว่า พอเดินเข้าไป จะได้ยินเสียงกระซิบอยู่ข้างหู ทั้งที่ไม่มีใครอยู่เลย กลางป่ายังมีพื้นที่โล่งวงกลมที่ไม่เคยมีต้นไม้ขึ้นสักต้น นักวิทยาศาสตร์บอกว่าไม่มีเหตุผลทางธรรมชาติ แต่คนในพื้นที่บอกว่า นั่นคือประตูไปอีกโลกหนึ่ง